ค่าโดยสารด้วยครับ ค่าโดยสารด้วยครับ ค่าโดยสารด้วยครับ
เอา พี่ เขามาเก็บค่ารถอะ
พี่เก็บตังค์ด้วยครับค่าโดยสารครับ
ผมมาสองคนครับแต่เก็บตังค์ที่พี่เขา
ได้ครับรวมกันเลยนะ
ครับ
เรารู้จักกันหรือเปล่า
เอ้าก็รู้จักกันสิผมก็เห็นพี่เดินผ่านหน้าบ้านผมตั้งหลายวันแล้ว
แต่ผมไม่เคยรู้จักเลยนะ
เอา
ก็ผมจำพี่ได้ไง
แต่ว่าจำลือไม่ได้อะ
นี่ไม่
พี่ก็จ่ายนะจ่ายผมด้วยละกัน
ได้มาด้วยกันนะครับ
มาด้วยกันนะขึ้นมาพร้อมกันครับ
ผมมาได้มาแล้วครับ
ไม่รู้จักกันเลยฮะ
แต่ไม่รู้จักกัน
เอาเราไปให้เขา
อ๋อผมเขาเดินผ่านหน้าบ้านผมผมจำพี่เขาได้ครับ
อ๋อครับงั้นถือว่าสนิทกันแล้วครับพี่เก็บตังค์แล้วครับ
ครับผม
แต่ว่าไม่ได้เสนียดอะไรกับเขานะ
แหมพี่เงินแค่ไม่กี่บาทจ่ายไปเถอะ
ไม่กี่บาททำไมลืมไม่ออกเองอะ
พี่อายุมากกว่าผมไง
พี่อย่ามัวเถียงกันครับนี่จ่ายมาก่อนครับเดี๋ยวค่อยเถียงกันที่หลังก็ได้ครับ
เท่าไหร่อะสองคนเท่าไหร่
สองคน14 บาทครับ
เอาโอ้ยพี่14 บาทเอง
คนละเจ็ด
ครับคนละ7 บาทครับ โอ้โหพี่มีแบงค์ปีกไหม
แบงค์ปีกมีแต่มันบินไปแล้ว
มันจะบินได้ไงอะ
มันมีปีกไง
โอ้โหพี่อย่ามัวแต่พูดเลยเลยเอาแบงค์ปีกอะมีไหม
จ่ายไปเถอะ
ไม่มี
พี่ก็จ่ายไปดิเขาจะได้ไปเก็บเงินคนอื่น
โอ้
ตอนนี้ไงไม่ใช่ไง
เขาพี่ก็ทำให้เขาเสียเวลาอย่างเงี้ย
ก็นี่ไงกำลังใจอยู่นี่ไง
ก็จ่ายเข้าไป
เนี่ยมันจะเสียเวลาตรงพี่ชวนเขาคุยนี่แหละ
เอาสิ
อ๋อครับครับขอโทษครับ
ครับ <laughs> พี่เดี๋ยวโอ้โหมันพี่ผมจะเอาตังค์ไหนทอนนะ
ก็ตั้งของเหลือสีทองเอาตอนไหนล่ะ
โอ้โหมัน แบงค์พันเลยนะ
ก็ไปแบงค์พัง
มันลงค้นในตัวไม่มีเลยเหรอแบงค์ปีกอะแบงค์ย่อยอะ ไม่มีนะ
มีนี่
โอ้โหนี่ก็แบงค์พันเหมือนกันนะพี่
เขาบอกแล้วไงชีวิตนี้ใช้เงินต่ำกว่าแสนจะเป็นไข้
โอ
เอาเหรอแล้วพี่รวยขนาดนี้ทำไมพี่ไม่ซื้อรถขับ
้
ไม่ชอบขับเอง
อ๋อ
อ๋อ
นี่พี่จะให้ผมทอนจริงเหรอ
เอาใครจะมาให้ลือเป็นพังอ่ะก็ต้องทองสิ
ใจคอ โอ้มันเ
14 บาทเอง
พี่ก็ถอนเลยเลยดิครับ
สียเวลานะพี่
อ๋อ
จะมาเสียเวลาสักเท่าไหร่
อ๋อได้ท่านโอเคครับผม งั้นมาเลยครับ14 บาทนะ
อ๋อ
ทอนเท่าไหร่86ใช่ไหม1
980กว่า
986 2 3เอ้าหมดเลยเดี๋ยวเอาไม่
เอ้ย
เดี๋ยว
แล้วเข้าใจอะไรเปลี่ยนกันป่ะแล้วก็ให้ว่ามา4
14 บาท
บาทก็เป็น20
ใช่
แล้วตรงนั้นก็ทองมา
ได้ 1 2 3 4
14ให้ไปอีก 6สิ
มาหก
5 6เป็น20นะ
20แล้วก็เหลืออีก 980
ยังไง 980 980
980
980
นะเอา1 2 3 4
เฮ้ย มีแต่ลูกแง่เลย
ครับมีแต่อย่างนี้แหละครับ2 3 4 5เอ้าเท่าไหร่แล้วเนี่ย
เอาทำไมลืมนับเองหรือไม่จำเราโอ้ไม่ได้จำได้ไงอ่ะ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยว มันเสียเวลานะพี่นะในนี้ไม่พอเนี่ยอ่ะ
หรือทุกกระปุกลูกเรือมาวะเนี่ย
เท่าไหร่แล้ว เอามาใหม่
อย่าบอกนะว่าทองอย่างให้ว่าบอกอ่ะ
ก็ต้องเหรียญทั้งนั้นเลยครับพี่ครับ
โอ้พี่แม่บงกับแบงค์มันจะเสียเวลา
ก็มันเสียเวลาก็ต้องเสียครับไหนๆก็ ผมเมื่อซื่อสัตย์ต่อลูกค้าครับยังไงผมก็ต้องทอนให้แบงค์พันมาเนี่ย
แล้วพี่อย่างเงี้ยทำไมพี่ไม่เตรียมตังค์พอพี่ไม่เอาไปแลกธนาคารมาก่อนล่ะ
ผม ก็นี่ก็แรกแต่แบบเอ้าเราพี่ชวนคุยลืมไปแล้วเท่าไหร่เนี่ย
อ้าว
โอ้ย
อะ
จะมาคุยทำไมอ่ะ
เอาเขาถามเขาดิเขาไม่มี
มันนับเพียดอีกแล้วเสียเวลาเนี่ย
มา
เฮ้ยผมไม่ได้มีเวลามานั่งรอเรื่องนานขนาดนี้นะ
ครับไม่เป็นไร
ไม่น่าจะกังสามไปว่าก็จะลงแล้วนะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเสียก็เสียด้วยกันนี่แหละครับผมต้องทอนให้ได้ครับผมเอาเงินพี่มาแล้ว 1,000 ทอนเท่าไหร่
พี่เมื่อกี้พี่จะลงที่ไหนนะ
ไม่เกินสามไป
ไม่พี่จะบ้าแล้วสามป้ายมาเลยมาตั้งนานแล้ว
เอามาเลยแล้วครับพี่ครับเลยแล้ว
มาเลยมาแล้ว
ครับเอาเท่าไหร่
พี่ก็ถอนให้เขาเร็วๆสิ
นั่นนะพี่ก็พูดจังเลยผมก็ลืมอีกแล้ว
ไม่
อ้าวโอ้
เอาเท่าไหร่แล้วเนี่ย
เอา วันนี้จะจวบไหมเนี่ย
นับใหม่นับใหม่นับใหม่เอา1 2 3 4 5ก็เดี๋ยวก็นั่งย้อนไปได้
กูต้อง นั่งล็อกย้อนกลับไปอีกนะเนี่ย
โหพี่สองคนจะทำผมเสียเวลามากเลยเนี่ยดูดิผมก็อ๋อผมลงใต้นี้แล้ว จ้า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  จ้าผมลงแล้วผมลงแล้ว
เดี๋
อะไรอ่ะ
ยวช่วยผมนับตังค์ก่อนครับ
แล้วเป็นน้ำมันไม่เกี่ยวกับผมเนี่ย
อ้าวพี่ก็ให้เขาออกค่าโดยสารช่วยผมหน่อย
มีน้ำใจมันช่วยกันแล้วไปเจ้าไปชงเขาคอยอย่างเร็ว
โอ้
ใช่
เดี๋ยวเขาก็ลืมอีก
นั่นพี่ก็คุยกับมันแล้วก็ลืมอีกเอามาเนี่ย
วันนี้จะจวบไหมเนี่ย
ก็ไม่รู้ว่าก็จะถอนจนจบแล้วครับ
โอ้
1 2 3 4แหมถ้ามีแบงค์ย่อยก็
โห นี่จริงๆแล้วผมไม่น่าให้พวกพี่ออกตังค์เลยเนี่ยพี่ทำให้ผมเสียเอางี้เลยผมออกเองแล้วกัน
แล้วมาให้ออกทำไม ไม่พูดงี้แต่ทีแรก
มา
พี่มีตังค์ตั้ง500ไหมครับผมจะจ่ายค่ารถเมล์
โอ้หลับง่ายน่าอิจฉา
ไอ้นี่หลับง่าย
ตั้งนานมันก็ไม่หลับ
เอาไม่
อะไรวะชักเข้าชักออกสนุกอยู่คนเดียวเลยอะ
เดี๋ยวพี่วานถือถุงตังย่อยผมหน่อย
โอเคเอาสรุปแล้วถุงเนี้ยเท่าไหร่ถุงเนี้ยเท่าไหร่
ในนี้ ไม่รู้ผมจะจำไม่ได้
เอายังไม่ได้นับอีกโอ้
ช่วยกันนับหน่อยฮะ
ได้
อันนี้เนี่ย 1 2 3 4ถ้ามีแบงค์ไอ้
โอ้ย
เล็กๆก็จะได้ไม่ต้องทอนเงิน
เวลาอ้วไม่พูดแล้วก็พูดพอพูดเสร็จแล้วก็จำไม่แล้วก็มาเริ่มต้นใหม่
ไอ้ผมพูดผมจำได้พอพี่พูดผมก็จำไม่ได้อีกแล้ว
จำมาจำนั้นนับต่อเลย
เท่าไหร่อะ
อ้าวไหนบอกจำไล่ไง
ไป20เนี่ยผมจ่ายแทนพวกมันสองคนรำคาญผมขี้เกียจฟัง
ผม ไม่มีตังค์ทอนแบงค์20ผมมีตังค์แค่ทอนแบงค์พัน
โอ้
ผมเป็นคนที่มุ่งมั่นพูดอะไรพูดต้องทำให้สำเร็จ
โอเคคิดว่าขอโทษนะที่ว่าให้มันฟังว่าเพียดไปแล้วว่าขอโทษได้ไหม
ผมต้องทอน ผมต้องทอนให้สำเร็จ
มันมีแล้วมันก็อยากให้มันเยอะสิ
เอาแล้วเท่าไหร่แล้วเนี่ย
เดี๋ยว โอ้ยเริ่มงดเงียดแล้วนี่เริ่มงดเงียดแล้วนะเนี่ย
เอา นั่นไงไม่รู้เท่าไหร่อีกแล้วพี่อะ
ก็ในเมื่อเขาเสนอมามีแบงค์20แล้วก็ทอง6 บาทก็จบ
ก็ผมกำลังถอนแบงค์พันยังไม่เสร็จเดี๋ยวมันงงให้ผมถอนแบงค์พันเสร็จก่อน
คือพวกง่ายๆหรืออยากได้แบงค์พันว่างั้น
ก็พี่ให้แบงค์พันผมไง
แต่ตรงนี้มีแบงค์20แล้วไง
แบงค์ 20ไม่เอาแล้วเพราะผมตั้งใจถอนแบงค์พันแล้วผมต้องตั้งใจอะไรผมต้องทำให้สำเร็จไง
ขอโทษโอเคโอ้เพียรเองตั้งแต่ทีแรกแล้ว
ผมเป็นคนอย่างนั้นพอตั้งใจอะไรแล้วมันคือความฝันของผม
จ้าเพราะคงมุ่งมั่นมุ่งมั่นเหลือเกินยัดเปียด
ครับ ครับ นี่ไงนี่ไงอ้าวนั่นไงลืมแล้วพี่ก็ช่วยจำหน่อยสิครับ
เอา แล้วในถุงนี่มันเท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้ผมยังไม่ได้นับ
อ้าว โอ้
อ่ะ
อ้าว
อันนี้
อ้าว
16 บาท
อ่ะ
7 2 14 2 คง14 บาท
อ่ะ
เอามา4
อ่ะ
เป็น20
อ่ะอ่ะ
อันนี้แยกไปเลยจะได้ไม่งง
อ่ะ
อ่ะเริ่มใหม่
อ่ะ
คราวนี้
พี่พูดอะไรผมฟังไม่รู้เรื่อง
โอ้
อะไรภาษาไทยออกชักเป๊ะขนาดนี้ฟังไม่รู้ไม่อยู่ลืมไหนของประเทศเนี่ย
ชัดอะไร เท่าไหร่มันไอ้
นี่ได้ภาษาไทยดีเด่น4 ปีซ้อนเลยนะเนี่ย
แล้วถ้า ภาษาไทยดีเด่นอะไร20 20อ้าว เนี่ยทีหลังพี่ต้องเตรียมไอ้ตังมาไอ้
ก็ไม่แค่ว่าจะมาลกเมย์
สำหรับรถ
ขี้เกียจเขารถแท็กซี่ไง
ครับ
เข็นรถเมย์มากล่องก็ครึ่งกล่อง
แต่รถเมล์ต้องเตรียมตังย่อยมาด้วยพี่ครับมัน
ก็บอกแล้วว่าไม่เช็คจากเครื่องรถเมย์
ก็ไม่เป็นไรแต่ผมทอนให้อยู่แล้ว แล้วเท่าไหร่แล้วนะพี่
อ้าว
เดี๋ยว
ก็พี่ก็อย่าห่วงคุยสิ
โอ้โห
พี่ก็โอ้
ผมไม่ได้มีเวลาอะไรมากมายนะครับแต่ว่าผมต้องทำงานให้ผมให้สำเร็จ
หรือไม่คิดจะไปเก็บผู้โดยสารคนอื่นเลยใช่ไหมไอ้จองเวงจอง
ไม่เก็บ
เอางี้
กับโอ้ย
ไม่เก็บ
ผมตัดปัญหาให้
เอาไง
โอ้มัวแต่ทะเลาะเงี้ยมันจะได้ลงจากรถ
เอาไง
เอางี้พี่เอาคืนไปหมดเลยเอาละเมื่อกี้แบงค์อะไร
แบงค์พัน
แบงค์พันเหรอ
ครับ
โอเคไม่ต้องทอนรถจอด
ครับ
จอด
ทำไม
จอดเลยครับจ่ายเลย1,000จอดจอด
ขอบคุณมากครับพี่
เฮ้ย
จอด
ขอบคุณมากครับพี่โอ้โห
จอดพี่อย่าไปเสียเวลากับคนอย่างนี้
พี่
พี่เชื่อผมพี่เสียเวลากับคนอย่างเงี้ยมันไม่ได้อะไรขึ้นมาหรอก
ขอบคุณพี่มากเลยครับ
จอดรถ
เฮ้ย
จอด
ได้
เดี๋ยว
ลงพี่ลง
ขอบคุณมากครับขอบคุณ
ถามมึงสักนิด
ฮะ
มากครับ
ตังมึงเหรอ
ก็นั่นแหละพี่จะไปเสียเวลากับคนอย่างนี้ทำไม
มึงตัดสินใจแทงกูไล่เหรอ
โอ้พี่ชีวิตเราไม่ตายหาใหม่ได้ไปพี่
แล้วทำไมมึงไม่หามึงไม่ได้ใจของเงิน
ไป ลงเลยพี่ไปลง
กลับกัน ไม่เอากูจะเคลียร์เงินพังค่ารถเมล์บ้านเลยต้องเป็นพังเฮ้ยหรือจะไม่ออกความคิดเห็นอะไรบ้างเลย
หมดระยะแล้วครับ
ตังค์พี่เคลียร์เองไม่ใช่ตังค์ผม
อ้าวเฮ้ย
ไม่ไปต่อแล้วครับ
ผมก็ลง
นี่สรุปแล้ว กูต้องเสียค่ารถเมล์1,000 บาทเลยเหรอ
ไม่ได้เสียครับเขาให้ผมครับ
เขาให้แต่มันเป็นเงินวะ
ก็พี่รู้จักกันไง
โอ้วันไหนใช้ไม่ถึงแสนนอนไม่หลับโอ้โหลงเลย
ท่านจะได้รับความสนุกสนานที่เดียวที่ช่อง Right Comedy ของเราเท่านั้น กดไลค์กดแชร์ และกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ